เพื่อนๆครับมาเก็บเห็ดน้ำกันเพื่อนๆพูดอ่ะ กลุ่มนี่เป็นกลุ่มที่ร่องที่หาที่หกโอ้โห มาเดี๋ยวผมเก็บฟังพี่ก่อนเด้อฟังคุณเดี๋ยวเก็บไปหา โอ้โหพูดอ่ะ ตาที่สองเต็มเลยได้อเพื่อนๆเด้อมือนี้ กันคิดว่ามันสิบ่ได้ไร ตาที่สองเต็มไปแล้ว เดี๋ยว ตาที่สามเฮากำลัง เฮ็ดสะอาดอยู่ดอกบ่ต้องนั่นไรมือนี้ เปล่ากับเวลาพร้อมละ โอ้ มันสวยเราคนมาถ่าแล้ว มาถ่าตั้งตีห้าคนผู้หนึ่ง อยู่ในบ้านอยู่ตอนนี้ <laughs> มันถ่ายอยู่หั่นละ เพิ่นยานบ่ได้เฮ็ดไปแกง โอ้โหโหดโหดโหด เพื่อนเพื่อนอู้หลายครับอีหลีเด้มื้อนี้ อันมองนี่เด้ มองนี่เห็นเพิ่นขึ้นหลายครับ เมื่อวานนี่เป็นไข่เห็นไข่บ่กี่บ่กี่ไข่เด้ มื้อนี้ขึ้นดอกเต็มอีเลยเลย โอ้โห อันนี้ละโงกเหลืองครับ ของแท้ของแท้ ของแท้ มาเก็บใส่กันเด้อเพื่อนๆ มาเก็บใส่มาแย่งผมเนี่ย ผม บ่ม่วนปานใด ต้องมีคนมาแย่งเด้ มาเด้อไทยร้อยเอ็ดเอ้ยป้าแววป้า อ๋อยป้าหง มาเด้อครับ ลุงหยุดลุงอุดลุงยุ่น มาครับมา ยุ้ยอ้อม เอติ๋ม ไอ้ พากันมาเด้อ ว่าปีนี้มันคือสิบ่ทันเด้อละรอบสองพุ่นเด้อ พอดีพาทาพากันมาก็ได้ รอบแรกนี่ ไปแล้วนี่ ไหล คักแล้ว อากาศก็ร้อน เอาอยากกันยุ่งอยู่ใส่ตุ เอาไปไว้ใส่อะไรล่ะ
เด้ของข้อย
อืม อยู่ตานั่นบอกว่า อยู่หูตานั่น ยุ่งกับหลายเด้อเด้อในสวนครับเพื่อนๆ สิเก็บท่าใดคือว่า เก็บง่ายๆเก็บเห็ด สวนครับ สบายสบาย ผู้ใดมีจุดย่างเราก็หาเชื้อไปใส่เด้อ อย่าปล่อยปละละเลยเด้อน้องพอดหัวเชื้อเห็ดระโงก ของแท้ครับของแท้กูนะใครขึ้นต่อปอแต่แปะนี่ มันอยู่ในนี่โอ้ขาด มันอยู่ใน มันอยู่ในใบไม้มันบ่เห็น ต้องงัดขึ้นก็ถือดอกมันหลุด กูนะ ดอกมันใหญ่เลยเพื่อนๆ อันนี้พอดีแกงแซ่บพาซี่ ปวดเห็นบ่ ดึงขึ้นก็เป็นเห็ดเลย
กี่นาที พระ จักนาทีสามถั่วแล้ว
โอเค โอเคครับ